ตรงนี้
สวัสดีวันที่ 3 จากโฮจิมินห์ค่ะ ไปกินร้านแรกกันเลย
ว้าว ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี้นะคะเฟออันพาสเตอร์ ผักเยอะมาก เราสั่งหมายเลข3ไปนะ เยอะมากๆคนเยอะมากๆ
มาแล้วเมนูที่หมูแดงสั่งนะคะ เป็นเบอร์ 3 นะ เป็น tenderloin นะคะ ดูใส่หอมเยอะมาก น้ำซุปใสๆ เราก็จะกินคู่กับปาท่องโก๋นะคะ คิดตังนะปาท่องโก๋ และก็มีถั่วงอกให้ด้วย น้ำซุปใสๆหอมมาก ร้านนี้นะคะ หาไม่ยากกด map มาได้เลย ใครเดินผ่านร้านน้ำแบบนี้อย่าลืมชิมนะคะ มันอร่อยอยู่นะ กินเฝอเสร็จแล้วไปหากาแฟกินกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้าน The Humming Bird นะคะ เราเข้าไปข้างในแล้วก็ไปสั่งกาแฟกันดีกว่า น่ารัก กินเสร็จแล้วก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นนะคะ ที่โบสถ์สีชมพู ร้อนมากอะทุกคน หมูแดงมาถึงแบบบ่ายโมงตรงนะคะ ร้อนมากเดี๋ยวไปหาที่หลบร้อนดีกว่า กินอีกแล้วค่ะ มาถึงร้านตรงข้ามโบสถ์สีชมพูก็ต้องลองกาแฟมะพร้าวที่เป็น signature ของเขานะคะ อร่อยสดชื่นมากๆ
<laughs> ข้ามถนนยังไง ข้ามยังไง ก่อน ข้ามยังไง
คือก็งงไม่รู้จะทำอะไรนะคะ วันที่ 3 แล้วก็นั่งรถเมล์ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปหา อะไรกินอีกแล้วอ่ะ ข้างหน้าก็คือ Independence Palace นะคะ ยังไม่ได้กินกาแฟไข่เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟไข่นะคะ ตอนนี้คือนั่งรถเมล์ รอบเมืองไปเรื่อยชมบ้านชมเมืองค่ะ ถึงแล้วร้าน Little Egg Hanoi นะคะ ตรงป้ายรถเมล์เลย เดินมานิดเดียวก็ถึงร้านแล้วค่ะ ทางขึ้นคาเฟ่ <laughs> ชอบมาก ทางขึ้นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ ดู สวัสดีค่ะ ท่านบรรพบุรุษทั้งหลาย คาเฟ่ลับ คาเฟ่ลับเมืองไทยเป็นแพ้นะคะ ยอมแพ้เถอะ
กาแฟไข่ อร่อยมาก
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้าน Little Hanoi นะคะ หมูแดงมานั่งกินที่สาขา LeLai นะคะ อยู่ตรงแยกตรงป้ายรถเมล์เลย เจอร้านดังอีกแล้ว ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ สรุปว่าไปต่อนะคะ เดี๋ยวไปตามหาคาเฟ่ดีกว่า
เอาดีๆทายเพื่อนๆคิดว่าในเนี้ยซอยเนี้ยจะมีคาเฟ่ไหม นี่คือนั่งแกร็บมาครึ่งชั่วโมง ทั้งที่อยู่ใกล้ๆแต่ว่าแกร็บหาไม่เจอเราก็หาไม่เจอ สรุปมีคาเฟ่ที่ต้องการอยู่ในนี้ แต่คาเฟ่สวยมากแต่มันเต็ม
ก็คือไม่มีอะไรทำเดินเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มาดูขนม มาสำรวจของราคาต่างๆ น่ากินมากอะ สิ่งที่อยากบอกทุกคนเมื่อมาถึงโฮจิมินห์นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเบียร์ที่เนี่ยถูกมาก ใครชอบดื่มนี่บอกเลยว่าถูกใจมาก ทุกคนซูมกันเอาเองนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนเอาเองนะคะ ว่าถ้าเป็นเงินไทยมันราคาเท่าไหร่ แต่อยากจะบอกว่ามันถูกจริงๆค่ะ
วันนี้คืออยู่เขต 7นะคะ เราทำอะไรมันฉันนั่งรถออกมาไกลมาก
ตามมาได้นะคะทุกคนที่สาขานี้เขต 7 นะคะ
โอ้ยมาก
มีสั่งนมสตรอเบอรี่เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไร แล้วก็เป็นแครอทเค้ก บรรยากาศในร้านส่วนมากจะเป็นสีขาวนะคะ
น่ารักคนเยอะ
เกาหลีสุด มุมถ่ายรูปเยอะสุด คนก็เยอะเช่นกัน
ตอนนี้รอรถเมล์อยู่นะคะ สาย 102 ป้ายรถเมล์เนี่ยก็คือป้ายรถเมล์ จะได้กลับไหม เก็บเขต 1
ขึ้นรถเมล์กลับจากเขต 7 ค่ะ จะบอกว่าบนรถไม่มีใครเป็นนักท่องเที่ยวเลย มีเราเป็นคนไทยคนเดียวค่ะ ตอนนี้ก็คือเดินทางมาถึงตรงที่บริเวณ People Committee นะคะ แล้วก็จะไปกินข้าวที่อยู่ตรงข้ามตึกคาเฟ่อพาร์ตเมนต์ชั้น 4 ค่ะ
อันนี้ก็เอ็นไก่ทอดนั่นแหละ เต้าหู้ วุ่นวายไปหมดทุกอย่าง อยู่ในเซเว่น อยู่ในเซเว่นเวียดนามนะคะ จะดูกันว่าจะเหมือนของเราไหม ก็เหมือนกันนะมีน้ำแบบนี้ด้วยที่เป็นแก้ว ของเวฟอะไรเหมือนกัน มาดูของที่เป็นอันนี้ อ๋อเหมือนกันนะคล้ายๆกัน นมน่ากินอ่ะนมดารัสอร่อยมาก ผลไม้แบบนี้ด้วย แซนด์วิชก็มีนะคะมาแต่มาม่าก็จะมีหลายยี่ห้อหน่อย ซอสอะไรจริงจังมาก มีแผ่นแป้งขายด้วย ไอศครีมเหมือนกัน อ่ะทางขึ้นร้านเหล้าร้านดัง อยู่ตรงไหนเนี่ย ฮัลโหลอยู่ตรงไหน ไหนคือบาร์ ไหนคือ มีร้านแอนโทนีค่ะ โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง
ตอนนี้บรรยากาศ5 ทุ่มนะคะกำลังจะเที่ยงคืนนะบรรยากาศคึกคักมาก
อยู่หน้า Independence Palace อ๋อขับรถลับ อ่ะขับรถลับ ร้านลับ ร้านลับอีกแล้ว ขึ้นมาสองชั้นแล้วเนี่ย
ตอนนี้หมูแดงกำลังนั่งแก๊ปไปสนามบินนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็หมูแดงก็อยู่ที่สนามบินนานาชาติโฮจิมินห์นะคะกำลังจะบินกลับเมืองไทยแล้วด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะ ครั้งนี้หมูแดงจองไปกลับได้ในราคา 3,605 บาท พอใจในราคานี้ก็จองแล้วก็มาเที่ยว 4 วัน 3 คืนที่นี่เป็นยังไงบ้าง ที่นี่อาหารอร่อย ราคาถูก เครื่องดื่มอะไรถูกหมดเลย ถึงแม้จะเป็นร้านดัง ร้านไม่ดัง อยากให้ทุกคนไปลองนะคะ สตรีทฟู้ดที่นี่อร่อยมากๆ ใช้เงินก็ ไม่โดนโกงนะ ใครบอกว่าโกงไม่โกงนะ Grab อะไรก็น่ารัก ก็ตังทอนอะไรเขาก็ทอนอย่างดี ส่วนมากคาเฟ่ที่เนี่ย แบบบางทีมันก็ไม่ตรงนะคะ map มันก็ไม่ค่อยตรง บางทีก็เป็นแบบ feel คาเฟ่ลับแบบลับจริง ลับมาก บางทีก็แบบหาไม่เจอเลย Grab คนที่นี่ก็ยังไม่รู้ต้องถามคนแถวๆนั้น แต่เขาก็ช่วยเราหาจนเจอก็น่ารักมากๆนะคะ ส่วนคลิปนี้อาจจะดูแปลกๆนะ บางทีบางช็อตอาจจะแบบถ่ายสั้นๆทำไมไม่เห็น มีตัวเองพูดเลยแบบถือโทรศัพท์พูดแบบนี้มันทำไม่ได้นะคะทุกคนคือเราอะใช้ขนส่งสาธารณะแล้วขึ้นรถเมล์วันแรกอะเขาบอกเลยว่าให้ระวังคุณอย่าถือโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย เขาจะรู้ทันทีเลยว่าเป็นนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในเขต1แล้วก็เขต3นะคะ ให้ระวังตัวให้ดี อาจจะมีโจรวิ่งราวหรือว่ากระชากแบบโทรศัพท์ได้ เราก็ต้องเที่ยวอย่างมีสตินะคะ สรุปที่นี้โฮจิมินห์ชอบมาก เดี๋ยวมาอีก สนุก ทุกคน nice น่ารักโฮสเทลก็น่ารัก ตามร้านอาหารก็น่ารัก ทุกคนพร้อมที่จะแบบ take care เรา ถ้าใครยังว่างๆ หรือว่าแบบไม่รู้จะไปเมืองไหนดี อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่โฮจิมินห์นะคะ ไว้เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย